ดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องพี่เชียร์นี่เดลี่กับเฟิร์นอีกเช่นเคยนะคะว้าวก็ กลับมาเจอกันแล้วนะคะ กับสีผมใหม่ทรงผมใหม่และก็หน้าบวมอุยตุยเหมือนเดิมนะคะ ก็วันนี้ที่เปิด vlog เพราะว่าวันนี้เราจะไปดรีมเวิลด์กันค่ะโอ้โหเสียงหาย คือ วันนี้เรามี plan จะไปดรีมเวิลด์กับแก๊ง Crazy นะคะ ซึ่งก็คือแก๊งของพวกเราเองแล้วก็มีไอนิวกับเบิร์ดพ่วงมาด้วยนะคะ ก็เป็น 8 คนนะคะ หลายคนสงสัยว่าแก๊ง Crazy คือแก๊งไหนอะไรเงี้ย เพราะว่าเฟิร์นมีเพื่อนอีกแก๊งหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ว่าแก๊ง Crazy เนี่ยจะเป็นแก๊งที่บ้าเล่นเกมนะคะกันมาเที่ยวเนื่องจากว่าหลายๆคนเนี่ยปิดเทอมแล้ว แล้วก็สามารถมาเที่ยวด้วยกันได้ก็เลยนัดกันมาหน่อยอะไรเงี้ยแบบไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ซึ่งสถานที่ที่พวกเราเลือกก็คือ Dream World นั่นเองนะคะทุกคน สวนสนุกในฝันของใครหลายๆคนใช่ไหมคะ เฟิร์นก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันที่แบบว่าอยากไป คือเราอะเคยไปตอนเด็กๆเว้ย แต่ว่าเราอะไม่มีโอกาสได้เล่นเครื่องเล่นเยอะเท่าไหร่ เพราะว่า เรากลัวด้วยอะไรด้วยด้วยความเป็นเด็กนะคะ ก็เลยตั้งใจว่าวันนี้จะไปเล่นให้ครบทุกเครื่องเล่น จะถ่ายเท่าที่จะถ่ายได้เลย คือแบบว่าจะถ่ายเกือบทุกเครื่องเล่น แต่ว่าอันไหนที่มันแรงไปก็อาจจะฝากเพื่อนๆแบบเซิร์ฟแบบเก็บภาพให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย แต่คิดว่าน่าจะขึ้นไปทุกคนหมายถึงว่าเล่นกันทุกเครื่องเล่นอะไรเงี้ย คราวนี้ก็จะไปเล่นเครื่องเล่นกันให้หนำใจไปเลยนะคะ ก็ ใครที่เครียดๆแล้วก็จากการสอบมาก็คือมากรีดการ์ดกันที่นี่แน่ๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่เพื่อนเฟิร์นมา แล้วก็เดี๋ยวเฟิร์นจะถ่ายอัปเดตเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ก็จะมีความสนุกสนานด้วยนั่นนี่ตลอดเวลานะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันเลย แล้วเราก็อยู่กันที่ดรีมเวิลด์นะคะ แต่ว่าเราอยู่กันสองคนแล้วเพื่อนไปต้องโดนแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาบัตรไปให้พนักงาน คือเราจะมาโปร3ฝาแล้วก็เหลือ399นะคะ ก็ได้บัตรแบบนี้นะคะ เรากำลังจะเดินไปเรื่อยๆเราไม่รู้จุดหมายว่าเราจะเล่นอะไร คือถ้าจะเล่นไหนนั่งเล่นคือเล่นเลย เราตกลงกันว่าจะไปเล่นแรปเตอร์ โดยมีคุณฟ้าที่เขาอยากเล่นนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เริ่มเปลี่ยนแผนไปเรื่อยๆแล้ว เพราะว่าเห็นอะไรน่าเล่นก็อยากเล่น
ใช่ เพราะว่าเห็นไวกิ้งอยู่ตรงหน้า และอยากเล่นไวกิ้งอยู่ตอนนี้
เออ เอาไงดี เล่น เล่นไหม
ไวกิ้งแรปเตอร์
A few moments later.
นะท่านโทษนะ เมื่อกี้บอกจะไปไวกิ้งกับแรปเตอร์ มึงมาอยู่ที่สกายโคสเตอร์ได้ไง
ขอโทษทีมันยั่วใจ
ค่ะตัดภาพมานะคะ ก็คือจริงๆแล้วเครื่องเล่นแรกที่เราเล่นนะคือ Sky Coaster ซึ่งก็อย่างที่คลิปก่อนหน้านี้บอกใช่ไหมแต่ว่าอันนั้นนะเฟิร์นไม่ได้เก็บภาพเลยเพราะว่า มันเก็บไม่ได้นะคะทุกคนแล้วก็เฟิร์นไม่ได้มี GoPro หรืออะไรเฟิร์นมีแค่มือถือเครื่องเดียวก็เลย Sky Coaster เนี่ยเฟิร์นนั่งข้างหน้าเลยคู่กับฟ้า ซึ่งตอนแรกอะเฟิร์นอะ กะว่า ฟ้ามันคงแบบไม่นี่หรอกแต่มันรับน้องเฟิร์นค่ะ <laughs> มันรับน้องด้วยการให้เฟิร์นปล่อยมือจากที่จับแล้วคือ มันก็เป็นเครื่องเล่นแรกที่แบบว่า มันตอนแรกอะขึ้นไปตอนแรกคิดว่ามันไม่น่ากลัวมากใช่ป่ะแต่พอมันขึ้นไปถึงจุดที่แบบว่าดิ่งฟูดอย่างเงี้ยน่ากลัวมากทุกคนมันหลับตาแล้วแบบพอลืมตาขึ้นมาไอ้พุ่มไม้อะไรเงี้ยก็อยู่ตรงหน้าเต็มไปหมดแล้วก็กลัวเท้าจะโดนกลัวหัวจะฟาดเสาอะไรเงี้ยก็เลยแบบเก่งแบบเก่งมากๆนะคะไอ้ฟ้าก็แบบคอยหันมาดูเป็นระยะแบบมึงยังอยู่ไหมอะไรเงี้ยก็เป็นการที่ฟ้ารับน้องเฟิร์นไปในตัวด้วยนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคลิปต่อไปจะไปเล่นเครื่องเล่นอะไรนะคะเดี๋ยวเฟิร์นก็จะมาแวะมาใส่คลิปบรรยายแบบนี้อีกนะคะ
โคเตอร์ สุดยอดมาก ไอสัตว์ มันแกล้งหนูอะแม่ แม่ปลามันแกล้งหนูบอกให้หนูปล่อยมืออ่ะ
A few moments later.
เครื่องเล่นที่2ที่เราเล่นกัน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น Black Hole นะคะ อันนี้มีคลิปบรรยากาศอยู่ แต่เดี๋ยวจะเปิดให้ดูหลังจากนี้ แต่ว่าคือเฟิร์นขอพูดก่อน <laughs> เฟิร์นก็ไม่ได้มีสมาธิที่จะถ่ายเลยขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ ฟ้าก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายให้อะไรเงี้ยนะคะ ก็จะมีคำหยาบบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะคะ <laughs> ซึ่งเฟิร์นก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าเอ๊ะตัวอะไรเงี้ยไม่ ก็แบบเป็นคนหยาบคายนะคะ ก็เดี๋ยวไปชมคลิปบรรยากาศได้ แต่เฟิร์นจะบรรยายให้ฟังก่อนว่า คิดว่าไม่น่ากลัวใช่ไหม แต่จริงๆมันก็ไม่น่ากลัวแต่ว่ามันตื่นเต้น คือเราอะสู้กับสิ่งที่เรามองไม่เห็นเลย เพราะข้างในมันดำมืดมาก มันมืดเป็นแบบไม่มีแสงเลยอะทุกคน เราก็ต้องคิดว่าแล้วแบบถ้าผ่านตรงนี้ไปจะเจออะไรวะ แล้วแบบซึ่งมันแบบคล้ายๆกับรถไฟเหาะเลย feel นั้นเลยค่ะ แต่มันอาจจะไม่ได้สูงมากอะไรเงี้ย มันเล่นกับความรู้สึกเรามากกว่าว่าแบบสิ่งข้างหน้ามันจะมีอะไรอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวไปชมคลิปบรรยากาศที่ฟ้าเก็บมาให้นะคะ ก็เดี๋ยวจะใส่ซับไตเติลไว้ให้ด้วยนะคะ ว่าใครพูดอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเฟิร์นก็จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าพูดอะไรไปบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
เราจะไปแล้วทุกคนเราจะไปแล้ว จะไปแล้วจะไปแล้วจะไปแล้วทุกคนจะไปแล้วจะไปแล้ว ว้าว มันจะปล่อยเราไปมันจะปล่อยเราไป ไม่เห็นที่อะไรเลย มองไม่เห็นอะไรเลย มองไม่เห็นอะไรเลย จริงไอ้สัตว์มองไม่เห็นอะไรเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลย มันลืมเปิดไฟหรือเปล่า ไอ้นี่ไงนี่ไง หัวกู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  หัวกู ไอ้ฟ้า ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าอยู่ไม่ใช่ ไอ้เหี้ย กินอะไรเนี่ย โอ้ยกูมองไม่เห็นอะไรเลยพี่มาจ่ายค่าไฟด้วย หวย หวย หวยมาเนี่ย คันสองไม่ได้เก่งเลยสัตว์ และแล้วเราก็ มึงดูหน้ากู ลูกแอดมีดาว
และหลังจากที่เราเล่น Black Hole เสร็จนะคะ เราก็มาต่อกันที่รถบัมป์ซึ่งอันเนี้ยถ่ายไม่ได้จริงๆ เพราะว่าขนาดกระเป๋าน้องสาวอะกระเป๋าน้องแพรวอะยังหลุดขาดแบบโซ่ขาดอะไรขาดนะคะ ก็เลยคิดว่าไม่เอาดีกว่าไม่ยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายละกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นรถบัมป์ที่ ปวดคอมาก เพราะว่าคือเราขับใช่ไหมตอนแรกอะเฟิร์นไม่เคยเล่นรถบัมป์มาก่อนแล้ว เฟิร์นก็รู้สึกว่ามันง่ายๆเลยอะไรเงี้ยมันก็ง่ายจริงค่ะ แต่ว่าเราต้อง control รถให้ได้ แล้วก็อย่างเลยคือมันไม่ได้มีแค่พวกเราคือแบบทุกคนชนกันแบบ คนที่เฟิร์นเห็นหน้าบ่อยที่สุดตอนที่ชนเฟิร์นคือหนึ่งไอ้นิวสองไอ้เบฟ ซึ่งแบบเฟิร์นลงมาจากรถบัมป์เสร็จเฟิร์นก็ปวดคอว่าแบบพึ่งตึงตึงอย่างเงี้ยนะคะ ก็นั่นแหละสนุกดีค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปเล่นไวกิ้งเจ้าปัญหาค่ะ <laughs> ไวกิ้งเนี่ย อันนี้ก็ไม่มีใครเก็บบรรยากาศเพราะขึ้นไปกันหมดเลย6คนนะคะ เอ้ย8คน จัดว่ามักเน่ไลน์ก็คือเบฟบีมแพลแบมเนี่ย ก็คืออยู่ท้ายสุดอีกฝั่งหนึ่งส่วนให้ พี่ใหญ่ลายหรือคนแก่ลายอย่างพวกเราเนี่ย ก็คือเฟิร์นฟานิวเบิร์ดก็อยู่ท้าย อีกฝั่งหนึ่งก็คือแบบจะมองเห็นกันอะไรเงี้ย ตอนแรกเฟิร์นไม่กลัวเลยเว้ย เพราะว่าเฟิร์นเห็นคนอื่นเขาเล่นแล้วก็เขาก็เฮฮาด้วยนะใช่ไหม เราก็เฮฮาเลยจ้าแบบขึ้นไปตอนแรกก็ปล่อยมือได้ปล่อยมือได้สักพักหนึ่งพอมันเริ่มตั้งฉากขึ้นมา คือเรามองเห็นน้องอะอยู่ข้างล่างแล้วเราแบบเฮีย คือแบบ มึงสูงขนาดนี้เลยเหรอแล้วคือพอยิ่งขึ้นสูงอะเหมือนตัวเราอะพอช่วงจังหวะที่ขึ้นไปปุ๊บใช่ไหมมันจะมีจังหวะที่ลงฟูอย่างเงี้ยเราจะเหมือนลอยจะหลุดออกมาเราต้องจับแน่นมากคือ เฟิร์นนั่งอยู่กับฟ้าแล้วก็นิว ฟ้าก็จะคอยจับมาเฟิร์นโอเคไหมอะไรเงี้ย ซึ่งฟ้าชิลมากเลย แต่เฟิร์นกับนิวอ่ะ นิวก็คือแบบปล่อยพอพอกูไม่เล่นแล้วอะไรเงี้ยซึ่งมันก็แบบว่าเอากูลงไปอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งไอ้ฟ้านั่งขำเฟิร์นสองพวกเฟิร์นกับนิวอ่ะ เออมันชิลมากอะไรเงี้ย นั่นแหละค่ะ ก็ เป็นประสบการณ์ที่เล่นแล้วสนุกมาก ซึ่งไวกิ้งเนี่ยมันอาจจะเป็นความทรงจำของน้องแพลวด้วย แต่เราจะไม่บอกว่าคืออะไรนะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ ต่อไปแล้วก็ไปเล่นบ้านผีสิงข้างๆนะคะ ซึ่ง เรามีภาพบรรยากาศมาให้นะคะ แล้วก็อย่างเดิมค่ะ เราจะใส่ซับไตเติลให้ด้วยว่าใครพูดอะไรนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศบ้านผีสิงกันเลยค่ะ
วันเบฟหรือวันเบฟ อันยัง อันยัง ดูบันไดดีๆนะ มากูไม่กลัวแล้วมา มาตามมือกูตามมือกู ข้างหลังคือกรี๊ดหนักมาก ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
Wait a minute.
ข้างหลังคือกรี๊ดหนักมาก
Who are you?
ไม่มีคนพูดชิวๆเนี่ยไม่น่าจะใช่พวกมึงนะ เป็นไงบ้างคะเฮีย พอตอนแรกกูกลัวนะเว้ยหลังๆมากูเริ่มแบบไม่มีอะไรละโอ้ยเฮียกูหัวใจจะวาย
หลังจากที่เราเล่นบ้านผีสิงกันนะคะ เราก็แบบว่าตกลงกันว่าจะไปเล่นอะไรดี แล้วก็เดินหา ซึ่งผลสุดท้ายไปอยู่ที่ Raptor Raptor เนี่ยตอนแรกเฟิร์นก็ไม่ได้กลัว แล้วก็ แต่พอเห็นว่ามันหมุนเยอะอะเฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นจะปวดหัวแล้วจะอ้วกไหมตอนลงมาอะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่าสนุกมาก <laughs> สนุกมากทุกคน คือในคลิปน่ะจะเห็นว่าตอนแรกๆอะเฟิร์นกระจับแน่นมาก แต่พอหลังๆเฟิร์นจะปล่อยมือ ซึ่งไม่รู้ว่าแบบ จำไม่ได้ว่าฟ้าได้ถ่ายตอนที่เฟิร์นปล่อยมือไว้หรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวไปดูคลิปบรรยากาศตอนเล่น Raptor กันเลยค่ะ
ไหวไหม
คุณจะช่วยผมทำงานได้หรือยัง คุณจะไปไหนอีก พร้อมไหมทุกคน เสียงตอบมาแล้วพร้อมไหมทุกคน
หลังจากที่เราเล่น Raptor กันเรียบร้อยใช่ไหมคะ เราก็ไปสู่แกรนด์แคนยอนค่ะทุกคน คือเราเดินไปแล้วเราก็ตกลงว่าตอนแรกจะไปเล่นเทอร์นาโดก่อน แต่เทอร์นาโดเนี่ย คนเยอะแล้วก็เลยคิดว่าเออเราเล่นแกรนด์แคนยอนก่อนไหมให้มันเปียกแล้วก็ให้เทอร์นาโดเป่าอะไรอย่างงี้ feel นั้นเลยค่ะ และด้วยความที่เราก็เป็นแบบแก๊งวัยรุ่นซาบซ่ามากไม่ใส่เสื้อกันฝนใดๆ เพราะว่าแบบเออเปียกก็เปียกไม่เห็นเป็นไรเลย แต่มันเปียกกว่าที่ทุกคนคิดค่ะ มันเปียกมาก ซึ่งเลือกที่นั่งผิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆ คือเฟิร์นอะนั่งฝั่งนี้เขาเรียกว่าอะไรฝั่งออกอะเออ แต่ไอเบิร์ดกับไอนิวนั่งฝั่งทางเข้า ซึ่งมันไม่เปียกเลยทุกคน มีเฟิร์นเบฟบีมฟา แล้วก็เบนที่เปียก พวกมันเปียกน้อยมากอะไรเงี้ย ซึ่งพอเราตัวชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำแล้วก็แบบนั่งหัวเราะกันแบบ <laughs> ยังไงล่ะ <laughs> ยังไงล่ะ อะไรเงี้ย นะคะ แกรนด์แคนยอนเนี่ยมีภาพบรรยากาศมาให้ชมนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะใส่ไว้ให้ไปดูกันเลย
โอ้ยแสงสวยมาก เฮ้ยสวยน่ารักจัง ไอ้เหี้ยเปียกยังไม่ทันเล่นเลยกูเปียกแล้ว โอเคจับแน่นๆทุกคน กูบอกว่ายังไม่เปียกเปียก ว้าย อุ้ย โอเคอีเหี้ย หัวกูแป้แล้ว มือทำไมของกูมันโอ๊ย โอ๊ยขยับไม่ได้เลยมั้งไอ้เหี้ย
เฮ้ยเป็นเชี่ยวเป็นเชี่ยวเลย
ไม่ลงแบบนี้ได้ไหมอ่ะ โอ๊ยอีเหี้ยเอ้ยโอ๊ย โอ๊ย
โดนที่อะไรวะเป็นว่ากูจะเปียก
ขอบคุณนะอีสัตว์
ถัดจากแกรนด์แคนยอนเราก็ไปเล่น Super Splash ต่อค่ะ ก็คือคิดกันไว้ว่าเปียกก็เปียกให้สุดไปเลย ไม่ต้องกลัวอะไรแหละ แต่ Super Splash เนี่ยไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่ามันอันตรายมากๆเนาะ มันมีน้ำด้วยแล้วก็เรื่องของอะไรด้วยก็เลยคิดว่าไม่ถ่ายละกัน Super Splash เนี่ยจะเป็นเครื่องเล่นที่เราจะนั่งเหมือนเป็นเรือขึ้นไป ตื้อๆแล้วก็ฟู่ลงมาทีเดียว แล้วก็แบบน้ำก็จะซึม เปียกทั้งตัวเราอะไรเงี้ยนะคะ ก็ตอนแรกอะตอนเล่น Super Splash ไม่เปียกเท่าไหร่นะ แต่พอ มันจะมีคนใครที่ไปดรีมเวิลด์จะรู้ว่าแบบมันจะมีคนที่ชอบไปยืนอยู่บนสะพานให้น้ำแบบซึมตัว ซึ่งเฟิร์นอะ เฟิร์นบีมเบฟก็คือยืนอยู่ตรงนั้น แล้วก็เปียกเปียกจากไอ้ตรงนั้นแหละ <laughs> ไม่ได้เปียกจาก Super Splash เท่าไหร่นะ แต่เปียกจากตรงนั้นนะเยอะมากนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราเล่น Super Splash เสร็จเนี่ยเราก็ไปต่อกันที่ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอะปลา อะไรวิหกวิหกอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเออเดี๋ยวเฟิร์นจะขึ้นชื่อให้นะ คืออันนั้นก็ไปเล่นแล้วก็คือแบบสนุกอยู่แต่แบบว่า <laughs> ตลกมากคือแบบไอตัวเนี้ยมันจะต้องเราต้องหมุนเองใช่ไหมถ้าเราไม่หมุนเขาก็จะหมุนให้แล้วก็แบบมันก็จะไปอยู่อีกที่หนึ่งอะไรเงี้ยตอนแรกเราอยู่ข้างหลังแบบ หันหลังให้เพื่อนแต่สักพักหนึ่งพอเครื่องเล่นขึ้นไปเรา หันหน้าไปหาพวกมันเฉยเลยอะไรเงี้ยเราก็ต้อง control แล้วก็คอยกดเพื่อบินคอยปล่อยเพื่อให้มันลงมาอะไรเงี้ยนะคะ ก็ สนุกมากเหมือนกัน อันนี้ไม่มีภาพบรรยากาศนะ เสียดายมากเลยไม่ได้ว่าขึ้นไปถ่ายเพราะว่าโทรศัพท์เฟิร์นแบตหมดนะคะ และหลังจากที่เราเล่นไอ้วิหกนั้นเสร็จนะคะเฟิร์นก็พวกเราก็ไปต่อที่เทอร์นาโด ตอนแรกอะเฟิร์นกะจะเล่นด้วยแต่ อาการมันมานะคะ ก็คือเริ่มมึนหัวเริ่มแบบปวดเกร็งอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกเพื่อนว่าไม่เอาดีกว่า ไม่เล่นดีกว่า เพราะว่ากลัวว่าถ้าขึ้นไปเล่นแล้วมันเกร็งมากๆเฟิร์นจะปวดหัวเรื้อรังนะคะ ก็เลยกลัวก็เลยแบบ โบกมือ bye bye อะไรเงี้ยก็เทอร์นาโดมีภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย
สู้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  มันก็มีจะมีฟา มีบีม แล้วก็มีเบฟที่เล่น ซึ่งเราอะไม่เล่นเพราะเราปวดหัว มีอาการปวดหัวนิดหน่อยจากไวกิ้งด้วยอะไรด้วย ก็เลยตัดสินใจว่าไม่เล่นเพราะเดี๋ยวถ้าอาการแย่เดี๋ยวจะแย่ไปใหญ่ ฮ่าสู้สู้ เธอคือผู้กล้า
เลยนะครับผม รับกันทุกคนนะครับร่วมสุขกัน3 นาทีนะฮะ ไปตัวสบายๆนะครับติ๊กๆไปเรื่อยๆไม่ไหวยังไงก็ทนเอานะฮะ
อันเนี้ย
ทนไม่ได้ยกมือกากบาทนะครับถ้างานเล็กนะฮะ ไม่ไหวยังไงยกมือกากบาทนะครับรอ1 นาทีการติดก่อนนะครับผม ต่อไปวัยรุ่นครับแม่บอกว่าปล่อยมือครับชูมือขึ้นสูงๆเลยนะ ยาวไปยาวไป
ไหนวะเพื่อนกูอยู่ไหนหมดเนี่ย
เพิ่มความแข็งแรงเข้ามา
โห
ว่าไงครับวัยรุ่นครับไหวกันไหมเอ่ยไหวไหมไหวไหมจ๊ะ
โห
อย่านั่งนิ่งอย่านั่งเงียบกันอย่างนั้นครับผม
โอเคค่ะ แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศการเที่ยว Dream World ของเฟิร์นกับเพื่อนๆ อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค ก็ เป็นทริปที่เฟิร์นคิดว่าทุกคนน่าจะจดจำไปพร้อมกันนะคะ เราได้หัวเราะด้วยกันถ่ายรูปด้วยกันเล่นด้วยกันอย่างเงี้ยก็สนุกไปด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เฟิร์นด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ซึ่งไม่รู้ว่าคลิปหน้าจะ ได้ถ่ายอีกทีเมื่อไหร่นะคะ เพราะว่าโควิดก็ยังอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ารวมตัวกับเพื่อนไม่ว่าจะกลุ่มไหนครั้งหน้าเฟิร์นจะถ่ายมาให้ดูอีกนะคะ บ๊ายบาย